อ่าวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการโกงค่าลูกเต๋าเกมเศรษฐีกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ อี เอ็กซ์ File Explorer ครับ แต่ต้องดาวน์โหลดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปก่อนนะครับ ดาวน์โหลดมามันจะเป็นขึ้นอย่างนี้นะครับ ค่าลูกเต๋าเนี่ยครับ เราก็เข้าไปที่ อี เอ็กซ์ File Explorer ครับ อันนี้โกงได้จริงๆนะครับ ไม่โดนแบน ไม่โดนแบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ต้องเป็นเครื่องที่รูทแล้วนะครับ เข้าไปที่ อี เอ็กซ์ File ครับ หาไฟล์ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ แล้วมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ค่าลูกเต๋าครับที่ให้ดาวน์โหลดตั้งแต่ทีแรกนะครับ ก็กดแตกไฟล์ไปที่นะครับ กดตกลงนะครับ อันนี้ผมแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กดข้ามครับ นี่ครับมันจะเป็นได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ กดค้างครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดครับ แล้วก็คัดลอกครับ แล้วเลือกไปที่อุปกรณ์ครับ Data ครับ Data อีกทีครับ แล้วก็หาเกทีนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ การโกงเลเวล การโกงเลเวลของลูกเต๋าอันนี้นะครับ คือมันจะทำให้ลูกเต๋าอันแรกกับอันสุดท้ายเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเกทีกดเข้าไปเลยครับ อันที่สี่ครับ อันแรกครับ Data ครับ แล้วก็กดวางครับ บางคนอาจจะไม่ขึ้นอย่างนี้ครับ เพราะผมกดวางไปแล้วก็เลยขึ้นอย่างนี้นะครับ กดข้ามครับ แล้วมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดแล้วก็แค่นี้แหละครับ แค่นี้ลูกเต๋าของเราก็จะไอ้นี่แหละครับ ค่าลูกเต๋าจะสูงขึ้นนะครับ นี่ครับผมถ่ายรูปไว้ตอนที่ผมเข้าไปทีแรกนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นค่าลูกเต๋านะครับ เนี่ยครับ นี่ครับลูกเต๋าขาวครับ ค่าลูกเต๋าขาวมันเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นจะได้เห็นได้ว่าทุกอย่างจะเต็มหมดนะครับ แถมคุกกี้บวกอีกสองนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะเล่นเล่นได้นะครับ เราก็จะเล่นเกทีได้ โดยที่ไม่ต้องซื้อลูกเต๋าใหม่เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ